จบดราม่า ซัพพลายเออร์ปูเจ๊ไฝออกโรงป้อง "ถ้าจะด่าเจ๊ไฝ ด่าผมเถอะ ผมขายแพงเอง" จากกรณีดราม่าร้านเจ๊ไฝ ล่าสุด คุณ Stang HTS Srisuk เจ้าของธุรกิจที่ส่งปูให้ร้านเจ๊ไฝ ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ชี้แจงเบื้องหลังราคาปูที่หลายคนมองว่าสูง พร้อมรับผิดชอบทั้งหมด คุณ Stang เผยว่า เจ๊ไฝคือผู้มีพระคุณที่ช่วยอุดหนุนชาวประมงพื้นบ้านที่จับปูวันต่อวัน ทำให้ทุกคนมีรายได้ที่เป็นธรรม โดยเจ๊ไฝไม่เคยต่อราคาเลยสักครั้ง เพราะเข้าใจดีว่ากว่าจะได้เนื้อปูก้อนคุณภาพสูง 1 กิโลกรัม ต้องใช้ปูเป็นเกือบ 10 กิโลกรัม และบางวันชาวประมงจับปูได้น้อยมาก ทำให้ต้นทุนสูง หากไม่มีคนยอมซื้อในราคานี้ ชาวประมงจะขาดทุนทันที "ถ้าจะด่าเจ๊ไฝ ด่าผมเถอะครับ ผมส่งปูให้เจ๊ไฝแพงเอง" คุณ Stang ทิ้งท้าย พร้อมขอความเห็นใจ และชี้ว่าเจ๊ไฝคือบุคคลที่ยกระดับสตรีทฟู้ดไทยให้ดังไกลระดับโลก